ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างกับงาน
ผม
ไทยแลนด์วายคอนเทนต์อวอร์ดวันนี้
ครับผม
การมาร่วมงาน
โหตื่นเต้นมากแบบไม่คิดว่า <laughs> วันหนึ่งเนี่ยจะได้มีแบบว่าโอกาสที่จะได้มาถือแบบถ้วยรางวัลขึ้นเวทีเพราะว่า
อ่า
ปกติเราก็จะ เป็นหมายถึงว่าตอนที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยผมก็จะมองอยู่นอกงานอะไรอย่างงี้แบบว่าเห็นเขาแบบเอ้ยรับถ้วยรางวัลถือถ้วยรางวัลกันอะไรอย่างงี้วันนี้ก็เหมือนเป็นฝันเลยใช่ นะเซฟ
จะเป็นไงบ้างปกติเคยไปงานประกวดงานประกาศรางวัลบ่อยๆนี่
ครับผม ก็ใช่ครับก็มีไปบ้างครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบบว่าเรียกว่าพิเศษกว่าทุกครั้งครับผมก็เรียกว่าแบบว่าเราได้ขึ้นมาเชิญเนาะแล้วก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับ
สำหรับรางวัล นี้เรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบมีคนเล็งเห็นการทำงานของพวกเราในกลุ่มผลิตคอนเทนต์ซีรีส์วาย
ก็ เซฟสำหรับเซฟเซฟรู้สึกว่าแบบว่าเป็นรางวัลที่ คุณค่าสำหรับทุกคนที่อยู่ในวงการซีรีส์วายเนาะไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังครับก็
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเนาะแต่ละทุกคนก็ลงแรงกันทำกันอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังที่เป็นพี่ผู้กำกับไม่ว่าจะเป็นพี่ช่างไฟพี่ตากล้องต่างๆก็ทุกคนคือ
ใช่
เขาเรียกว่าร่วมมือกันทำเพื่อให้ซี่รีส์เรื่องหนึ่งออกมาแบบให้ได้ดีที่สุดแล้วก็เพื่อแบบว่าออกไปสู่ชาวโลกครับผม
ใช
เราก็เป็นตัวจักรเล็กๆตัวคนจักรหนึ่ง
ใช่
ในอุตสาหกรรมนี้นะเป็นไงบ้างกับความรู้สึกของเราที่คุณเล็งเห็นความสำคัญของพวกเรา
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็เซฟแล้วก็ภูมิใจในทุกๆคนที่เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือทุกคนก็ต่างที่จะแบบว่าเออผลักดันให้ซีรีส์วายแบบ ไปแบบว่า
สู่ชาวโลกเนาะอืม
ใช่ให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า appreciate กับสิ่งที่ทุกคนทำครับ
ใช
ถ้ว่ยรางวัลที่ถือเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โห บอกเลยว่ามีน้ำหนักแล้วก็แบบเนื้อสัมผัสคือแบบรู้สึกว่าแบบ พูดภาษาแบบ
มีพลังไหมมีพลังไหม
ไทยๆเลยรู้สึกมันขลังอะ
ดูขลังดูขลั
ดู
<laughs>
ง
ขลังเออ
มันดูขลังมากเลย คือแบบเอ้ย สักวันหนึ่งเราก็อยากจะแบบว่าเฮ้ยแบบได้ขึ้นไปรับบ้างอะไรอย่างงี้ใช่
อาใช่ครับผมก็เรียกว่าเป็นอีก
หวัง
ความฝันหนึ่งเนาะของพวกเราสองคนที่แบบว่าเออเราก็อยากจะพิชิตความฝันนี้
อืม
วันนี้มา
บ้างใช่ครับผม
จะพิชิตความหวังในช่วงนี้ชีวิตเป็นไงบ้างฮะกับการทำงานในวงการ
อ๋อช่วงนี้ก็
กระแสเราก็ปังขึ้นเรื่อยๆนะ
อาครับผม
ดีดีขึ้นเรื่อยๆฮะ
ก็ดีได้เรื่อยๆครับผมก็ตอนนี้ก็มี fan meet ใช่ครับก็เป็น
อืมอืม
fan meet ที่แบบว่าไปต่างประเทศครับก็ ยังไม่เข้าถึง process ของการแบบถ่ายทำซีรีส์ครับก็ยังอยู่แค่ช่วงเวิร์กช็อปในช่วงนี้ครับ
อืม อืมอืม
ยังไม่ได้มีซีรีส์หลักเป็นหลักเรื่องทางการแต่ว่ามีงาน fan meet เยอะแยะไปหมดแล้วเป็นไงบ้างกับงานที่
อาใช่ครับผม
โอ
แบบเอ้ย้เรายังไม่มีซีรีส์ที่เป็นหลักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยที่ออกอากาศอยู่
ก็ ก็อันนั้นต้องรอฮะแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะค่อนข้างวิ่งวิ่งงานนิดนึง
ใช่ค่อนข้างวิ่งงานนิดนึงแต่ว่าก็รู้สึกดีใจนะครับที่แบบว่ามีพี่ๆทุกคน support แล้วก็แบบว่ามาหาเราตามงานใช่หรือว่าเราไปแบบ
อืมอืม
fan meet ต่างประเทศก็ยังมีแบบพี่ๆครับ inter fan ที่แบบมาหาพวกเราหรือว่ามาร่วมงานมาแบบมาเจอพวกเราครับก็รู้สึกว่าแบบ ดีใจที่แบบทุกคนคอย support พวกเราสองคนครับ
แล้วนี่อู๋กับเซฟไปกี่ประเทศแล้วลูก
ก็ตอนนี้ ก็ตอนนี้ไป
สามป่ะ
ประมาณสองใช่ไหมสามครับ
สอง ประเทศแล้ว
เอ้ยสองประเทศ
ครับผม สองครับ
เป็นไงบ้างกับสองประเทศที่ไปมาไปสัมผัสแฟนคลับต่างชาติ
ก็
โอ้
รู้สึก คือจะบอกว่าเราอะได้รับวัฒนธรรมใหม่ๆ
เยอะ
อ่า
เยอะมากแล้วก็เพราะอย่างแบบว่าไปอย่างไปที่ประเทศจีนใช่ไหมครับก็แบบเราก็จะเจอ
มาก
nature ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมแต่ละที่แต่ละเมืองอย่างเงี้ยครับเขาจะมีแบบไม่ว่าจะดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารการกินหรือว่าจะเป็นแบบ
อืม อืม
การใช้ชีวิตเสื้อผ้าการแต่งกาย
เสื้อผ้าการแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยด้วย
การแต่งกายของบ้านเรา
ใช่ก็จะแบบว่าเป็น culture ใหม่ๆที่แบบว่าเราอยู่ที่ไทยก็อาจจะไม่เคยได้เจออะไรอย่างงี้แต่ว่าก็รู้สึกว่า เอ้ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เรารู้สึกว่าชอบแล้วก็ประทับใจครับ
อืมอืม
เป็นไง ในมุมของว่าผมเป็นไง
อะไรนะ
เวลาไปอย่างเงี้ยเจอแฟนคลับต่างชาติ
โอ้เอาจริง เอาจริงอู๋อะค่อนข้างที่แบบว่าเขาเรียกอะไรยังแบบเป็นภาพจำเก่าๆของตัวเองที่แบบเอ้ยแบบคนแบบมาหาอูน้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าพอแบบวันนี้แบบว่าเออไปแล้วแบบพี่ๆแบบเริ่มมาหาเราเนี่ยอูรู้สึกว่าอูมีกำลังใจในการทำงานแบบรู้สึก
ที่มาหา
ดีใจที่พี่ๆเขามาหาเขารู้สึกแบบเติมเขาเรียกเติมแรงให้อูทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่า
พลังเติมพลัง
จริงๆเขาเหมือนแบบเอ้ยเราเหนื่อยนะแต่ว่าอูรู้สึกว่าพี่ๆเขาก็เหนื่อยเหมือนกันไม่ว่าเขาจะเดินทางมาตั้งแต่เช้ามานั่งรออะไรเงี้ยอูรู้สึกแบบ respect มากๆใช่
วันนี้ก็มารอกันเต็มเลยนะ
ใช่
น่ารักมากน่ารักมาก
ว่า
อืมอืม
การทำงานของเรา ซีรีส์เป็นไงครับตอนนี้เป็นยังไงเป็นยังไง
ซีรีส์ ตอนนี้ก็ pilot รักสุดใจนายแฟนบอยครับผมก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของเวิร์กช็อปครับใช่ก็เรากำลังเวิร์กช็อปกันแบบเข้มข้นเลย
อืม
ใช่เพราะว่าอยากให้แบบว่า part ตอนที่เราเริ่มเปิดกล้องแล้วก็จะแบบอยากให้ออกมาแบบว่าตัวละครเนี่ยมี character ที่ชัดเจนแล้วก็แน่นครับผม
ใช่พยายามแบบว่าเข้าใจแบบเขาเรียก
ใช่
background เบื้องหลังของตัวละครอะไรอย่างงี้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็อยากจะแบบว่าเออแสดงออกไปให้แบบเอ้ยนี่เราแบบเข้าไปอยู่ในซีรีส์แล้วเราแบบ นี่เติร์ดนะไม่ใช่อูนะอะไรเงี้ยนี่ว่านนะไม่ใช่เซฟนะอะไรเงี้ย
อ่าก็ ก็เรียกว่าแบบเหมือนอยากจะให้ทุกคนแบบว่า เออเรียกว่าเราจะทำให้เต็มที่เพื่อให้สมอะแบบทุกคนที่รอคอยเราสองคนครับ
กดดันไหมกับความคาดหวังของแฟนคลับที่รอผลงานของอูเซฟมาเนี่ย
จริงๆก็โหเซก็รู้สึกกดดันมากจริงๆก็รู้สึกแบบว่ากดดันแล้วก็
เออ
ตื่นเต้นไม่รู้ว่าเซจะทำได้ออกมาดีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเซรู้สึกว่า เซจะทำเต็มที่
อืม
คือรับประกันดีไหมก็ต้องรับประกันแล้วแหละใช่มา
เออ
เออ
มาถึงขั้นนี้แล้ว
ขนาดนี้แล้วใช่
สุดๆครับบอกว่า บอกเลยว่าพวกเราแบบเต็มที่มากๆแบบเกินร้อยแน่นอน
อืม ที่เวิร์กช็อปมามันมีอะไรยากๆไหมที่จะต้องคิดว่าจะต้องไปเจอในการทำอะไรซีรีส์เรื่องนี้
ผมว่าจริงๆผมว่าที่ยากมันไม่ใช่ตรงเวิร์กช็อปแต่ว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็น character ของตัวละครในเรื่องนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องที่ผ่านๆมาที่เราเอ้ยเรื่องที่ผ่านมาที่เราเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ character เดียวทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันจะมีการแบบว่า
อ่าฮะ
เหมือนเขาเรียกอะไรหลาย
มีหลาย layer เหรอ
บุคลิกมากขึ้นอะไรอย่างนี้แบบเขาเรียกว่าจะ
ใช่
deep กว่าเดิม
เออตัวละคร เยอะกว่าเดิม
ใช่ใช่ครับ
ใช่มันจะ deep กว่าเดิม ใช่ครับประมาณนี้
ตอนนี้ถ้าอยู่ในขั้นเวิร์กช็อป
ครับผม
ใช่ครับ
จะเริ่มถ่ายทำกันเมื่อไหร่มีกำหนดการยังฮะ
อ๋อมีกำหนดการมาแล้วครับก็ถ่ายทำประมาณปลายปีนี้ครับผมใช่
โอ้ยแสดงว่าได้ดูปีหน้าเลยสำหรับอูเซฟ
อ่ะ
น่าจะใช่ครับ
น่าจะครับผมใช่คิดว่า
คิดว่า <laughs>
แต่ช่วงนี้ก็เดินงาน fan meet ไปก่อนแต่
อ่าใช่
ใช่ครับ
คิดถึงอูเซฟมาเจอตามงานได้
ครับผม
ใช่ครับผมใช่
การทำงานร่วมกันสองคนเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็อะไรนะครับ
การทำงาน
การทำงานร่วมกันสองคนเป็นไงบ้างไปไหนมาไหนกันบ่อยๆเป็นงาน
โอ้เอา
fan meet กันบ่อย
เอาจริงๆรู้สึกหมายถึงว่า เราเหมือนต่างจากช่วงแรกมากเพราะว่าช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกันแบบบ่อยมากๆอะไรเงี้ยเหมือนเขาเรียกอะไรแบบ รู้หมดว่า คือรู้แม้กระทั่งว่าเอ้ยเดี๋ยวน้องจะพูดอะไรออกมาแบบว่าหลังจากคำพูดนี้อะไรเงี้ย
ๆอาจริง อาจริงเหรอรู้ใจกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ แบบ
คือ เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าเป็นคำพูดเซฟเซฟอาจจะแบบพูดแบบว่าซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้แบบว่าเออมีพูดใหม่ๆเนาะแต่ว่าพอเราพูดอะไรที่แบบเหมือน
อืม
เออมัน
เดิม พี่อู๋ก็จะเหมือนแบบจับทางได้ว่าแบบเออเนี่ยเรา จะพูดอันนี้ต่อหลังจากอันนี้นะอะไรอย่างงี้ใช
อืม
รู้จังหวะรู้จังหวะ
่ ใช่เรียกว่ารู้จังหวะกันมากขึ้นครับผม
ใช่ครับ
มีไหมเวลาเขาช็อต feel เราช่วยแก้
หมายถึงว่าน้องโดนช็อต feel เหรอ
น้องน้องน้องช็อตอยู่เอ้ยแล้วเราก็ช่วยมาช่วยแก้ปัญหาให้
อ่าหมายถึงเวลาแบบเซฟแบบอื้อๆอย่างเงี้ย
เอาจริง ก็เอาจริงอูว่ามันเป็นต่างคนต่างช่วยเหลือกันมากกว่าในอีเวนต์งานอะไรอย่างงี้สมมุติถ้าแบบเอ้ยอูแบบเริ่มแบบ
อืม
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรน้องก็จะช่วยถ้าน้องแบบเริ่มงึงงักอูก็จะ
อ่า
เออเข้าช่วยอะไรอย่างงี้
แต่ก็
มากกว่า
เรียกว่าแบบจังหวะมันเรียกว่าเป็น ที่แบบว่าเราอาจจะแบบมองมองตากันว่าเอ๊ะ อย่างนี้ยังไงอะไรเงี้ยหรือว่าแบบโอเคสะก็
อ่า
อีกคนนึงอาจจะแบบเออยกไมค์ขึ้นมาพูดอย่างเงี้ยถ้า
อ่
อ่า
อีกคนแบบ
า
ใช่
มองตาแล้วแบบไปไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่าไม่รู้จะพูดอะไรต่อเงี้ยครับ
ใช่
งั้นก็แสดงว่าพี่อู๋ก็พึ่งพาได้อยู่พอสมควรดีเซฟ
โอ้ได้อยู่แล้วพี่อยู่ว่า
<laughs>
ใช
ส่วนให่ญ่ก็เรื่องฮาๆครับ
เออ
แก้เครียดผมอะ
เอออ่ะเราเขาช่วยเขาคอยใครเครียดให้เราเหรอ
ใช่ใครเครียดได้อย่างเมื่อกี้เราแบบจะขึ้นเวทีกันแบบเฮ้เราจะแบบเราจะเอาไงดีเราจะแบบ
เออ
สวีดัดเลยไหมอย่างเงี้ย
เอ อ
คือผมอะรู้สึกว่างานนี้แบบค่อนข้างที่จะแบบว่า แบบ
ทางการเนาะ
เป็นทางการ
ทางการมากอะไรอย่างงี้
แล้วก็แบบเออเป็นงานที่แบบเรียกว่ามีเกียรติเนาะ
ใช่แต่ว่าอู๋อ่ะเป็นคืออู๋แค่พูดเล่นๆกับน้องแหละว่าแบบเอ้ยถ้าพี่ขึ้นไปพูดว่าแบบสวัสดีเขียดผู้มีแก่แค่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จะได้ไหม
เออมันจะได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ใช่
เดี๋ยววันนี้ ม้าเอ้ยม้าช้ากว่าลาเพราะลาไปก่อนอะไร
เอ
อะไรอย่างเงี้ยใช
<laughs> มัน่ก็แบบ
อ
ทำให้หายเครียดได้แบบช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่านี่งั้นไว้ก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวแบบ
เออไว้ก่อนไว้ก่อน
เซฟก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเล่นไปแล้วเดี๋ยวโดนจะดุเอาผู้ใหญ่จะแบบอืมใช
อืม
ที่จริ่งพี่อู๋ก็เป็นคนมีมุกเยอะอย่างนี้เหรอเซฟ
ใช่
จริงเหรอ
เอ้ยผมแต่ผมก็มาตึงได้เหมือนกัน
จริง
อืม
สมมุติอะผมให้พี่อู๋เล่นสักแบบประโยคจีบหนึ่ง
อ่า
สักหนึ่งมุกอะไรก็ได้ คิดเลยอย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้โห
สมมติทำได้ไหม
ยากเลยตอนเนี้ย
เจอมุกสดแหละเจอ
อ่าไม่ได้
มุกหลด
มุกสดแหละ
นะ
ถึงผม <laughs> เฮ้ยช่วยหน่อย
ไม่ก็ถามเฉยๆว่าทำได้ไหม ไม่แต่ว่า
ไม่ได้เตรียมมา
ไม่ได้เดียวเดียว
ใช่แต่ว่าแบบปกติอะพี่อู๋จะแบบ
มันต้องแบบอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
อยู่บนเวทีอะไรอยู่เนี่ยอยู่ดีมีมาเฉยผมยังตกใจเลยแบบเฮ้ยมา
เออ เออ
มันจะไหลมาเอง
ได้ไง
มันไม่ไหลมาเองมันจะแบบมา
แต่ถ้าแบบ
ใช
เอง
ใช่แต่ถ้าแบบเฮ้ยตั้งใจคิดอะไรเงี้ยมันจะแบบ
่
มันจะคิดไม่ออก
ใช
เออ่ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับอูเซฟฝากผลงานกันหน่อยเลยต้องบอก
ได้ครับก็ผลงานที่ผ่านมานะครับก็มีกี่หมื่นฟ้าครับผมเพิ่งจบไปเลยก็จะมีทั้ง
ได้ครับผม
ตอนธรรมดาแล้วก็ตอนพิเศษนะครับสามารถไปดูได้แล้วทางไอฉีครับ
ครับผม ครับผมใช่ครับก็ฝาก OST ด้วยครับทั้ง7เพลงเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเพลง กี่หมื่นฟ้าแต่ละเพลงก็แต่ว่าอยากจะบอกว่าเพลงที่
<laughs>
อยากจะฝากแบบมากที่สุดเลยก็คือเพลงฝากดาวครับผมใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืออยากจะฝาก Pilot Mr. Fanboy รักสุดใจนายแฟนบอยครับก็
ฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะก็อยู่ในช่วงแบบเวิร์กช็อปเนาะก็อีกแป๊บเดียวอีกอึดใจเดียว
ใช่อยากให้รอกันหน่อย
ใช่แล้วก็สุดท้ายอ่ะอยู่ฝาก
ใช่ ฝากผลงานพี่ของพี่ๆทุกคนเลยนะครับในบ้านดูมันดิไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ก็จะมีข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับที่กำลัง
ใช่ครับผม
on air อยู่ใช่แล้วเดี๋ยวจะมีเขมจิราตามมาติดๆแล้วครับผม
ครับผม ใช่แล้วก็จะมีแบบ อย่างนี่ไงใกล้จะบวงสรวงแล้วก็อย่างพบเธอครับผมใช่ก็ฝากทุกเรื่องเลยครับผมในซีรีส์ในค่ายของเราครับ
พบเธอ ฝากด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ